สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นคลิปที่มาตอบคำถามว่า คอร์สออนไลน์นะครับที่เรียนไปนะครับแล้วก็ลงมือทำงานไปในการขายของออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันได้ผลลัพธ์จริงหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่ผมจะให้ดูผลลัพธ์จากการที่ เราส่งของผ่าน Kerry Express นะครับซึ่งผลลัพธ์นี้จะเป็นอีเมลที่ส่งมาเพื่อยืนยันในเรื่องของเงินที่เข้ามาในระบบของเก็บเงินปลายทางที่ทำร่วมกับ Kerry Express นะครับ โอเคครับเราจะเข้าไปเช็คกัน นะครับอันนี้ก็จะสังเกตนะครับจะมีอีเมลที่มาจาก Kerry Express นะครับทุกวัน นะครับจะมีเข้ามานะครับจะมีเข้ามานะครับจะมีเข้ามาเรื่อยๆทุกวันที่มีหัวข้อว่า Kerry Express นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับคร่าวๆอีเมลที่เข้ามานี้ <coughs> มันจะเป็นอีเมลที่แจ้งคุณว่าคุณมี ยอดเงินจากการเก็บเงินปลายทางเนี่ยเข้ามาเท่าไหร่นะครับผมจะให้ลองดูลองชมกันสัก วันนี้วันที่30ผมให้ดูตั้งแต่วันที่20ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงยอดล่าสุดนะครับ นี่คืออีเมลของวันที่20นะครับก็จะมีอีเมลเข้ามา ก็จะมีตารางเรื่องรายได้นะครับที่เข้ามาเปิดไม่ติดนะตรงนี้นะ ดาวน์โหลดกัน ครับ โอเคนะครับ ยอดสรุปอย่างนี้นะครับ คือเราส่งเข้าไปวันที่15นะครับ15 16นะครับผู้รับได้รับเรียบร้อยนะครับ วันที่16 18นะครับได้รับเรียบร้อยวันที่20เคอรี่เตรียมการนำจ่ายเงินเข้ามาให้เรานะครับอันนี้ก็เป็นยอดสรุปรวม นะครับ โอเคนะครับต่อมาเรามาดูวันอื่นกันต่อดีกว่า นะครับวันต่อมาก็คือยอดของวันที่เท่าไหร่ละ22นะครับวันที่22นะครับก็จะมียอดเข้ามาอีกนะครับ เราเปิดดูกัน นะครับวันที่22ก็มียอดเข้ามาอีกนะครับก็เป็นการส่งตั้งแต่วันที่19นะครับตั้งแต่วันที่18นะครับแล้วก็ผู้รับรับ19นะเทอรี่วันที่20นำจะรับเข้าระบบ22เคอรี่จ่ายเงินเข้านะครับนี่คือยอดรวมนะครับต่อมาทำมาดูวันอื่นๆกันอีก นะครับ วันอื่นๆกันอีกวันอื่นๆวันที่22ผ่านไปมา25ครับวันที่25 นะครับที่25เรามาดูกันต่อที่25นะครับ ที่25ส่งผู้รับนะครับวันที่19ผู้รับรับ20นะครับระบบวันที่21รับเรื่องนำจ่ายเข้ามาวันที่25นะครับ ดูวันที่ต่อไป นะครับวันที่26ก็มี27ก็มีนะครับอันนี้ผมจะข้ามมาจนมาถึงยอดล่าสุดวันที่29นะครับ วันที่29นะครับ ส่งของวันที่25เป็นต้นมานะครับระบบรับเข้าระบบเรียบร้อยลูกค้ารับ27นะครับ29นำจ่ายโอนเงินเข้ามานะครับ โอเค นะครับ ตรงนี้คือส่วนหนึ่งของผลลัพธ์แค่ประมาณ10วันนะครับผมไม่ได้เปิดให้ดูทุกยอดก็จริงแต่คุณคงเห็นจากในอีเมลแล้วว่าทุกอีเมลที่เข้ามามันคือยอดเงินที่เข้ามาจริงผมขอย้ำอยู่อย่างหนึ่งว่า เราไม่มีหน้าร้านนะครับเราทำงานผ่านระบบออนไลน์นะครับขายของผ่านออนไลน์เรียกว่า 100% เลยที่สำคัญคือเคล็ดลับต่างๆเหล่านี้เนี่ยคุณสามารถเรียนรู้กับเราได้แบบฟรีๆเลยนะครับแบบฟรีๆเลยซึ่ง อยากจะแนะนำให้ฟังกับว่าการทำ marketing ในทุกวันนี้มีหลากหลายรูปแบบนะครับมีทั้งการที่ทำแบบฟรีๆและมีผลลัพธ์และเสียเงินและมีผลลัพธ์แต่ในรูปแบบของการเรียนรู้ของเราจะเริ่มต้นในการทำแบบไม่เสียเงินนะครับโอเคครับใครที่สนใจก็ทักทายเข้ามาครับสวัสดีครับ